สี่วันเกิดนะครับที่ดวงชะตาจะดีมากๆเรื่องการงานการเงินการค้าขายพร้อมคาถาเสริมทรัพย์เรียกเงินทอง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sun predict นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูดวงชะตาพร้อมให้คาถาเสริมดวงที่ดีๆกันนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าดวงชะตาของคุณในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็ใครที่เกิดสีวันเกิดต่อไปเนี่ยก็เร่งทำงานเร่งสร้างเงินนะครับแล้วคุณจะร่ำรวยปลดทุกข์นะครับรับทรัพย์รับเงินรับทองนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านใดนะอยากเสริมดวงด้วยวอลเปเปอร์แบบนี้นะครับท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูดวงกันก่อนพร้อมคาถาที่ควรสวดเสริมดวงนะครับเริ่มจากคนเกิดวันแรกนะครับที่ดวงดีนะครับก็คือคนที่เกิดในวันอังคารนะครับใครที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้นะครับเรื่องงานเนี่ยจะเยอะนะครับเรื่องเงินจะเยอะนะครับแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยผลักดันอยู่นะครับขอให้คุณตั้งใจทำงานให้ดีขอให้คุณทำงานที่คุณมุ่งมั่น รับผิดชอบอยู่ให้ดีนะครับแล้วเรื่องการงานของคุณเนี่ยจะเติบโตมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับทองรับเงินกันนะครับแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเวลาที่จะเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยก็นอบน้อมถ่อมตนนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมเข้าใจนะว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอะไรที่ไม่ถูกใจเนี่ยจะอาการออกนะครับก็บางทีก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาตอนนี้ยังมีอำนาจเหนือเรานะครับก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะพอถึงวันหนึ่งค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็คนเกิดวันอังคารเนี่ยแนะนำว่าให้ อ่าบางเรื่องเนี่ยอะไรปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปก่อนดีกว่านะครับวันเกิดที่สองครับคือคนที่เกิดวันพุธนะครับใครที่เกิดวันพุธเนี่ยมีโอกาสที่จะ ค้าขายดีนะครับได้รับเงินก้อนใหญ่นะครับมีคนซื้อของมากขึ้นนะครับมีออเดอร์ต่างๆเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับหรือใครที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็จะมีงานเข้ามามากขึ้นนะครับใครที่อาอาจจะรับงานอะไรต่างๆพวกนี้งานก็จะไหลมามากกว่าเดิมนะครับคนที่เกิดวันพุธในช่วงนี้เรียกได้ว่างานเยอะเงินดีนะครับคนที่ทำเกี่ยวกับค้าขายในช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยคนเกิดวันพุธเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับก็อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปนะครับเพราะว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยบางดวงชะตาเนี่ยช่วงต้นปีเนี่ยบางทีมันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะครับก็ เมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยก็อย่าให้มันผ่านไปนะครับเพราะว่าคนเกิดวันพุธส่วนใหญ่ดวงจะไปพุ่งตอนกลางถึงท้ายปีนะครับ ต่อมาวันเกิดที่สามครับคือคนเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับใครที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงชะตาเรื่องการเงินของท่านเนี่ยก็จะเด่นขึ้นมากๆนะครับเด่นกว่าเดิมนะครับมีรายรับเข้ามามากขึ้นนะครับให้คุณหมั่นสวดมนต์นะครับแล้ว สิ่งต่างๆจะเข้ามาในชีวิตมากขึ้น การค้าการขายการงานต่างๆนะครับ ใครที่ทำงานแล้วมีเจ้านายอยู่นะครับ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ใครที่ทำโปรเจกต์อะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนเงินทุนของคุณนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การช่วยเหลือในเรื่องของเงินทุนทุนต่างๆนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องวางแผนให้มันดีๆนะครับ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนของคุณนะครับ ต่อมาวันเกิดที่สี่ครับ คือคนเกิดวันศุกร์นะครับ ใครที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ดวงชะตาเรื่องการค้าการขายการทำงานต่างๆนะครับ จะเด่นขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ใครที่เป็นเซลล์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการขายเนี่ย โอ้โห รับทรัพย์ รับเงินรับทองมากมายมหาศาลนะครับ ก็แนะนำว่าใครที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ลองหาอาชีพเสริมทำดูนะครับ แล้วคุณจะมีรายได้เข้ามามากกว่าเดิมนะครับ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ย ผมแนะนำให้ลองมาทำ YouTube ดูนะครับ ใครที่อยากเริ่มทำ YouTube ก็ ผมแนะนำนะครับว่าตอนนี้ผมมีคอร์สออนไลน์ราคาพิเศษอยู่ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ใครที่อยากทำเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ คนที่เกิดใน สี่ วันนี้ช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ถือว่าดวงชะตาดีกว่าคนอื่นๆพอสมควรนะครับ ก็อย่าปล่อยให้โอกาสเนี่ยมันหลุดลอยไป อย่าปล่อยให้โอกาสเนี่ยมันผ่านไปนะครับ เพราะว่าโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ช่วงที่ดวงดีเนี่ยเราอาจจะทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะได้ผลลัพธ์ไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าช่วงที่ไม่ดีเนี่ยเราตั้งใจทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผลลัพธ์อาจจะได้แค่ ห้าสิบ อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆ ไม่ต้องอะไรเยอะ ตัวผมเองนะครับ ตอนที่ดวงดีอ่ะจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะทำคลิปประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ แป๊บเดียวมีคลิปหลักล้านวิวนะตอนนั้นนะ แต่ช่วงที่ดวงไม่ดีนะโหยทำแบบตั้งใจมาก วางแผนว่าเฮ้ยแบบนี้ต้องต้องแบบนี้ต้องแบบนั้นต้องแบบนั้น <laughs> ยอดวิวหลักพันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าดวงดีหรือดวงไม่ดีเนี่ยมันมีผลนะ บางทีดวงดีแต่ เราทำแบบเออเอาวะทำหน่อยเว้ยเฮ้ยโอ้โหยอดวิวหลักล้านนะครับ ดวงไม่ดีนะ แต่ขยันด้วยนะโอ้โหวางแผนดีด้วยยอดวิวหลักพันนะครับ ดวงเนี่ยมีผลนะใครยังไม่เชื่อก็ใครยังไม่เจอกับตัวเองก็อาจจะยากที่จะเข้าใจ นะครับ โอเคก็มาต่อกันนะครับ ก็ จะให้คาถาดีๆนะครับ สวดเพียงแปดคำสั้นๆเท่านั้นนะครับ จะร่ำรวยรับทรัพย์ค้าขายดีมากๆนะครับ วิธีการสวดตั้งนะโมก่อนสามจบเหมือนเดิมนะครับระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า คุณบิดามารดา แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ ผู้มีพระคุณของคุณ นะครับ แล้วก็ระลึกถึงพระศิวลีนะครับ จากนั้นสวด สั้นๆแปดคำดังต่อไปนี้นะครับนะมามีมานะชาลิติ นะครับ สวด ให้ได้ทุกวันนะครับ ก็ใครถนัดสวดตอนเช้าก่อนขายของก่อนเดินทางไปทำงานสวด ใครที่ สะดวกสวดตอนเย็นนะครับ ก็สวดตอนเย็นนะครับ จะช่วยในเรื่องของการหาเงินเข้าบ้านนะครับ สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จะมีเงินทองใช้นะครับ มีกินมีใช้ ทำอะไรเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็และที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือให้คุณหมั่นทำคอนเทนต์นะครับ หมั่นทำงานให้ดีนะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ พระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ หลายคนสวดแล้วปลดหนี้มาแล้ว หลายคนสวดแล้วร่ำรวยขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าใครที่สวดคาถานี้นะครับ ก็ทำทานบ้าง จะมากจะน้อยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท สิบ บาท ทำได้ทำนะครับ น้อยจะกี่บาท หนึ่ง บาทก็ยังได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยทำบุญต้องทำเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่ต้องนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอายที่จะทำบุญ บอกว่าอุ้ยผมมีน้อยผมจะทำยังไงนะครับ ทำบุญเนี่ยมีหนึ่งบาทก็ทำได้แล้วยุคนี้นะครับ อย่าไปซีเรียสว่าเอ้ยเราทำน้อยกว่าคนอื่น เราก็ได้บุญน้อยกว่าคนอื่น ขอแค่คุณเชื่อมั่นแล้วก็ตั้งใจนะครับ คุณได้บุญเยอะไม่แพ้คนที่ทำเยอะๆแน่นอน แต่ว่าคุณต้องตั้งใจให้มากๆนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นอย่าลังเลว่าอู้ทำไปจะเห็นผลเหรอ ทำไปจะอย่างงู้นอย่างนี้เหรอนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายใครอยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ